เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและคุณผู้ดูทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK Survival Ascended ส่วนวันนี้เราอยู่กันใน mod สิ่งมีชีวิตตัวใหม่ Sivatherium สัตว์ของพระศิวะหรือพระอิศวรสำหรับพระศิวะกับพระอิศวรเนี่ยเป็นเทพองค์เดียวกันนะครับ ซึ่งในสมัยสุโขทัยจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยพระศิวะเป็นที่รับรู้กันดีในนามว่าพระอิศวรนะซึ่งเป็นเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่สูงสุด ซึ่งในวันนี้ข้อมูลเกี่ยวกับ Sivatherium วิธีการจับและก็อะไรต่างๆจะเป็นยังไงก็ติดตามรับชมกันได้เลยนะ Sivatherium หรือ Sivatherium หรือ Sivatherium สัตว์ของพระอิศวรหรือพระศิวะ สปีชีส์ Sivatherium giganteum Sivatherium ถือกำเนิดในช่วงปลายยุคไมโอซีนประมาณ 7 ล้านปีก่อนในแอฟริกา และรอดมาจนถึงปลายไพลโตซีนตอนต้นซากได้รับการค้นพบจากเชิงเขาหิมาลัย มีอายุประมาณ 1 ล้านปีก่อน มีข้อเสนอแนะว่าอาจสูญพันธุ์ไปเมื่อ 8,000 ปีที่แล้ว Sivatherium มีลักษณะคล้ายกับโอคาปิในยุคปัจจุบัน แต่มีขนาดใหญ่กว่ามากและหนักกว่ามาก โดยสูงจากไหล่ประมาณ 2.2 เมตร ส่วนสูงรวม 3 เมตร และหนักได้ถึง 400-500 กิโลกรัม การประมาณการที่ใหม่กว่าเกิดขึ้นโดยมีมวลกายโดยประมาณ 1,250 กิโลกรัม หรือ 1,360 กิโลกรัม สิ่งนี้ทำให้ Sivatherium เป็นหนึ่งในสัตว์เคี้ยวเอื้องที่ใหญ่ที่สุดที่รู้จัก การประมาณน้ำหนักนี้ถือว่าเป็นการประเมินที่ต่ำไป เนื่องจากไม่ได้คำนึงถึงเขาขนาดใหญ่ที่ตัวผู้ครอบครองอยู่ Sivatherium มีออสซิโคนคู่ที่กว้างคล้ายกับเขากวางอยู่บนหัวสำหรับใครที่ไม่รู้จักออสซิโคนผมก็จะขึ้นภาพให้ดูนะครับผมว่ามันมีอยู่ตรงไหนบ้างนะที่มันจะอยู่บนหัวของยีราฟนั่นเองนะและนอกจากอยู่บนหัวของมันก็ยังมีอยู่เหนือดวงตามันทั้งสองข้างด้วยนะไหล่ของมันมีพลังมากในการรองรับกล้ามเนื้อคอซึ่งจำเป็นต่อการยกกระโหลกศีรษะที่หนักหน่วงและมีอยู่ช่วงหนึ่ง Sivatherium ถูกระบุอย่างผิดว่ามีความเชื่อมโยงระหว่างสัตว์เคี้ยวเอื้องในยุคปัจจุบันที่ถูกเรียกว่าแพคคีเดิมหรือแพคคีเดอร์มาตาเช่นฮิปโปช้างแรดม้าและสมเสร็จแต่พวกมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยส่วนในเกม ARK นั้นถ้าจะให้มัน spawn ในแผนที่ก็ต้องไปโหลด mod มันมาก่อนนะแล้วก็ Active Mod ให้เรียบร้อยนะครับเราสามารถพบพวกมันได้แค่ในบริเวณป่าเรดวูดเท่านั้นวิธีการจับนั้นก็ง่ายมากจับโดยวิธี Passive อาหารที่ใช้ป้อนก็จะเป็น Sweet Vegetable Cake จะได้ในเรื่องความเร็วแล้วก็ Taming Effect แต่ถ้าไม่มีก็ใช้เป็นเบอร์รี่ม่วงก็ได้แต่ก็จะนานหน่อยแล้วก็อีกอย่างที่ต้องระวังก็คือหลังจากการป้อนอาหารเจ้า Sivatherium เนี่ยจะทำให้สัตว์ที่อยู่รอบๆตัวมันเนี่ย aggressive แล้วก็เข้ามาทำร้ายเรานะครับทุกครั้งที่การกด E ป้อนอาหารให้กับมันนะเพราะฉะนั้นก็พาสัตว์เลี้ยงคู่ใจของเราไปด้วยนะครับจะได้ช่วยเราป้องกันภัยอันตรายนะถ้าใช้เบอร์รี่ม่วงป้อนก็จะได้สู้กับสัตว์บริเวณนั้นบ่อยหน่อยนะ หลังจากจับได้แล้วอานก็มีทั้งหมด 2 แบบก็คือ Sivatherium Saddle กับ Sivatherium Saddle Plus สามารถ craft ไว้ที่เลเวล 71 เหมือนกัน โดยอันแรก Sivatherium Saddle สามารถ craft ไว้ที่โต๊ะ smithy ส่วนผสมก็จะมี Hide 240 Fiber 160 Wood 85 และ Metal Ingot 80 ส่วน Sivatherium Saddle Plus craft ได้แค่ในตัวของ Sivatherium เท่านั้น ส่วนผสมก็จะมี Hide 480 Fiber 320 Wood 170 Metal Ingot 160 และ Giganotosaurus Heart 1 โดยอันนี้จะมีค่าเกราะที่มากกว่าอยู่ที่ 150 โดยแบบธรรมดาจะอยู่ที่แค่ 25 เท่านั้น และสุดท้ายความสามารถของ Sivatherium คลิกซ้ายมีชื่อท่าว่า Headbutt สามารถใช้ในการฟาร์มเบอร์รี่ Thatch Wood ได้ ไม่สามารถใช้ในการฟาร์มเนื้อได้ คลิกขวา เตะหลัง หลังจากเตะโดนศัตรูทำให้เกิด debuff ที่ทำให้เคลื่อนที่ช้าลง ตัว C นั่ง นอน ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ แลกมาด้วยกับการลด damage ได้ถึง 80% เลย Left Control หรือ Control ซ้าย เปิด Thermal Vision จับความร้อนของสัตว์ทุกชนิด และเมื่อเล็งไปที่สัตว์ทำให้เห็นค่า stat ต่างๆของสัตว์ตัวนั้น สามารถเลือกเปิดหรือปิดได้ในไฟล์ INI สุดท้ายความสามารถ passive เมื่อในบริเวณที่ Sivatherium อยู่มีไดโนเสาร์เวลตัน มันจะโชว์ไอคอนที่บริเวณด้านขวาล่างของจอว่า Max Level Wild Dino Detected ไม่ใช่ความสามารถใหม่อะไรนะครับ สัตว์บางตัวในเกม ARK ต้นฉบับเนี่ยก็มีความสามารถนี้เช่นกัน อย่างพวก Light Pet Shoulder Pet อะไรพวกนี้นะ จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะ เกี่ยวกับเจ้า Sivatherium หรือว่า Sivatherium ถ้าอยากให้ทำตัวไหนอีกก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายจ้า
に恋してにチリバンバナンタカニチリバンバンブルンブルンブルン花びらも舞う。